ไม่เป็นมาลือกิน แต่ถ้าหิวหรืออะไรเงี้ยเขาจะไปที่ร้านแล้วก็ไปนั่ง
มีกี่ตัวในลิงใน
120 ตัวครับโดยประมาณ
มีหัวหน้าไหม
นี่ครับ
ชื่ออะไรหัวหน้า
หัวหน้าชื่อบาครับ
เรียกมาเจอได้ไหม
ได้ครับได้
บากบากมาเจอหน่อยเว้ยบาก
แต่ถ้าทางนี้จะเป็น
ทำไมบากอ่ะหน้าบากเหรอ
แต่ตอนนี้ MGO บอกว่าหัวหน้ามันคือผม
อ้าวจริงเหรอ เออหุ่นให้อยู่เว้ย
เหมือนเขาเชื่อค่ะ
เนี่ยฮะ แล้วเขาก็มาอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน
ไม่กัดคน
ไม่กัดครับ ยังไงก็คือมากินข้าวนี้ แล้วก็
อ๋อนั่นเหรอคนให้อาหารเหรอ
ครับภรรยาผม แล้วลิงก็จะนอนอยู่บนนั้นนะครับ บนหลังคาตึกสูง
อะ อะ
อยู่อย่างนี้มาตั้งแต่
แล้วลิงมันอือที่ไหน
คือบนนี้แล้วเศษอาหารผมเก็บเสร็จก็ไปใหม่
ผมต้องระวังเหยียบอือลิงไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเหรอเพราะเหยียบอยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็เศษอาหารเศษอะไรนี่ก็ไปเข้าถังใหม่ใช่ครับนี่ก็คือจากที
กินขนมปังด้วยเหรอลิงอ่ะ ต้องทาแยมไหม
่ข้างนอกเขาเหลือตัดขอบทิ้งเขาก็เอามาให้
อ๋อไม่ต้องทาอะไร
ไม่ทาอะไรครับเดี๋ยวเขามาทา
งี้เราเอาโมเดลนี้ไปใช้ที่ลพบุรีได้ไหมเนี่ย ลพบุรีมันเยอะไป
ลพบุรีมันเยอะครับพฤติกรรมมันก็ต่างกันคือ
พฤติกรรม พฤติกรรม
แค่ในบางขุนเทียน3จุดพฤติกรรม3ที่ก็ต่างกัน
เหรอ
เนี่ยครับ ไม่ได้ทำร้ายคนแล้วก็อยู่อย่างนี้ทั้งวัน
โหชอบกินมะม่วงเหรอเนี่ย
ทุกอย่างเลยครับ
มีปลาเว้ย
ค่ะ พอเราขุดปุ๊บน้ำก็เริ่มมา
อ๋อ
การไหลก็ไหลที่ส่วนทางฝั่ง
ยาวตรงนี้ 200 เมตรเข้ามา
ทางเข้าค่ะทางขวางก็จะเป็น
ก็ฝั่ง แล้ว
ที่น้ำจะระบายได้
มันเชื่อมกับราง
จากถนนเลยเหรอเนี่ย
เชื่อมคลองน้ำไหมครับ
โอเคดี ต้องหาให้เยอะๆเนาะ ทำเดือนละคลองแล้วกัน
อันนี้ลง อันนี้เป็น10
เออ
ปีนะคะท่านผู้ว่าเราใช้เวลาหลายครั้งมากกว่าจะขุดจนถึง12
นะ
ตัน ขยะทั้งหมด
ต้องทอยออกข้ามด้วยนะ
ค่ะก็ขออนุเคราะห์เขาเปิดทาง
โชคดีที่มีที่ทอยขยะออกนะ
ใช่
บางที่ไม่มีที่ทอยขยะนี่เหนื่อยเลย
ใช้แรงงาน
ต้องรีบทำก่อนที่มันมาสร้างอ่ะ อ๋อ ระวังรถด้วยนะ
จะเห็นคลองไหม นี่จะเห็นลำรางไหมก็จะ
เปิดกลางก็ได้ครับแหวกสองข้าง แหวกสองข้างครับ ข้างหน้าเลย พี่น้องกันเหรอเนี่ยสามคนเนี่ย มาลูกมา ครับ
สวัสดีค่ะเฮีย
โอเค กทมไม่ได้เป็นเจ้าของและไอ้กฎหมายเนี่ยเราไปตัดทิ้งก็ไม่ได้มันต้องให้กสทช.ไอ้คณะกรรมการสื่อสารแห่งชาติเขาเป็นคนมาตัดก็ต้องค่อยๆทยอยออกฮะตอนนี้ก็พยายามไล่ว่าเวลาตัดเนี่ยมันต้อง ให้ผู้ประกอบการเข้ามาเลือกว่าเส้นไหนยังมีสัญญาณเส้นไหนไม่มีสัญญาณแล้วก็ทยอยตัดแต่ก็จะมีโครงการนะจะทยอยทำปีนึงก็500-600 กิโลเมตร ก็แต่ค่อยๆดีขึ้นแต่อยู่ดีเราไปตัดเนี่ยเขาจะเอาติดคุกได้เพราะว่ามันเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งแต่เดี๋ยวจะไปดูให้ครับตรงไหนที่ทำให้ดีขึ้นได้ก็ทำให้ก่อนนะครับ อื่นเรื่องอะไรนะเรื่องคนกวาดเดี๋ยวพี่ท่านผอ.ไปดูคนกวาดหน่อยครับ โอเคครับเชิญครับพี่
ครับผมส่งผมว่าพร้อมทุกอย่างแต่รองบตรงนี้
อ๋อ
อย่างเดียวครับผม
เนี่ยพวกเราที่ไม่ยังอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะคือมันเป็นนโยบายที่จะดีขึ้นตอนนี้เรื่องค้างเรื่องส่งเนี่ยผอ.เห็นนะ
ในส่วนของก็ดำเนินการอยู่นะคะ อยู่ในกระบวนการของขั้นตอน เพราะว่าอย่างที่เรียนแจ้งนะคะ มันจะมีในเรื่องของรายละเอียดที่เราต้องเสริมเพิ่มเติม ส่วนบางครั้งในเรื่องของรายละเอียดที่ท่านอยากได้กันนะคะ ก็ต้องกลับไปดูก่อนค่ะว่าสิ่งที่ท่านอยากได้นะคะ สามารถดำเนินการและเบิกจ่ายได้หรือเปล่าค่ะ แต่ยังอยู่นะคะอยู่ ท่านขออะไร
ผมรู้ข่าวมาว่าตอนนี้ทางเขตกำลังตรวจเอกสารของชุมชนหมู่2อ่ะ
ขุดคลองเนี่ย ขอให้ดำเนินการในเรื่องนี้สักหน่อยนะครับ เพราะว่า
อยากให้ขุดคูไหน
ขอให้ขุดนะครับให้ขุด
ครับ
เพราะว่าในซึ่งทางฝ่ายโยธาก็ บอกมานานแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้ดำเนินการ และสำหรับ การขุดลอกบางลามีสักเส้นหนึ่ง การขุดลอกบางลาไปแยก18หมู่9
ผมมีบัตรด้วย เสื้อใหม่เลยเนี่ย ใช้หัวแรกเลยไหม เชิญเลยครับท่านประธาน โอ้โห เชิญเลยครับท่านเรียบร้อยดีไหม
ผมในนามประธานชุมชนเพชรทองคำนายชัยวัฒน์กุติโมทนะครับ ได้เป็นประธานนี่มา37 ปีนี้แล้วครับ
โอ้ ดีครับ
ยืนหยัดครับกระดูกแข็ง <laughs> เพื่อรับใช้ชาวกทมครับ
ครับ
ก็ปัญหาเดือดร้อนก็ ผมก็ให้ ชาวบ้านเขียนเป็นจดหมายไม่ตอบกระทู้สามมากก็มีชาวพม่ามาอยู่ ครับ
เรียบร้อยดีไหมมีปัญหาไหมคนแบบแฝง
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะควบคุมได้ตอนนี้ศูนย์ของเราก็ได้รับ เด็กต่างด้าวมาประมาณ15 คน
ดีแล้วเมตตาช่วยกัน
ครับ
นะ
ผมได้รับนโยบาย คลองเป็นครับ
มีปัญหาอะไรไหม แล้วขุดลอกยัง มีเครื่องดูดเปล่า เดี๋ยวทำให้เร็วขึ้นนะ
เพราะตอนนี้มันระบายน้ำมาจากคลองทวีวัฒนา จากหมู่บ้านจินดา ล้นมาในคลองเป็นก็มาทางนี้ให้มันไหล น้ำก็ไหลมาลงคลองนี้แล้วก็ดูดเลือดออกไปน้ำในคลองนี้ก็ไหลเข้ามาในคลองเป็น
หมู่บ้าน
ตรงหมู่บ้านผมนี้ครับ มีปัญหาอย่างนี้
โอเคงั้นช่วยกันดูนะท่านสุราชมาไหม ระบายน้ำดูแล้วเป็นไง พอเดิน ให้นั่งดีๆดิ
ไอ้นี่ตอนเทวราชนี่ของสำนักงานตลาด เขาทำเขาจะยกแบบสำนักงานตลาดใหม่
แต่ว่าผมไม่รู้
เทวราชใหม่ที่ปรับปรุงแล้วจะมีตลาด มากลับบ้าน
ถ้าจะให้แยกทำได้ไหม
ได้ก็เนี่ยก็พอดีที่มาจุดเนี้ยเพราะตรงเนี้ยขายของเนี่ยเชิญตรงนี้เลยคืออย่างแม่ค้าเนี่ย ไปไหนแล้วล่ะที่เขาเทเมื่อกี้
อ๋อนี่ไง
เนี่ยเขาแค่เทอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเนี้ยใส่ถุงแล้วเอาไปทิ้งแล้วก็น้ำคือจะทำอย่างนี้แต่เมื่อกี้ทางเขตก็มาแนะนำว่าถ้าทำอย่างเงี้ยต่อไปเดี๋ยวจะหาที่
ถังรวม
ให้
แล้วชาวบ้านเขาทำกับข้าวบนแฟลตแล้วก็จะเอาขยะเปียกมาทิ้งได้ไหม
ก็ต้องประชาสัมพันธ์
ปกติเขาลงปล่อง แล้วค่าเก็บขยะเราเก็บยังไง รายห้องหรือไง
เป็นตามปริมาณขยะค่ะ3 ลูกบาศก์เมตรที่นี่ 6,000 ค่ะ
แล้วลูกก็ไปเก็บลูกบ้านเอง
อ๋ออยู่ในค่าส่วนกลางค่ะไม่ได้เก็บเพิ่ม
อ๋อ
ขยะก็จะลดลงแล้วค่าใช้จ่ายมันต่อหน่วยมันก็จะลดลง
คือถ้าแยกขยะปุ๊บเนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันถูกลงไง ก็ทำให้ได้ประหยัดลูกบ้านก็จ่ายก็มีเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้ไง
เพราะว่านี่มันก็ตึงเหมือนกันนะ345 บาทตั้งแต่ปี 40 มาก็ไม่เคยได้ขยับขึ้นกับลูกบ้านก็คืออยู่กันแบบเนี่ยอย่างที่
เก็บได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่าส่วนกลาง
ประมาณ 80%
ถ้าไม่จ่ายทำไง
ก็
ต้องฉีดยาสลบงี้เหรอ
ใช่ครับต้องยิงยาสลบแล้วก็เอาเข้ามากรงพักแล้วก็ผ่าตัดในการ
โอ้
ท่อ
ยากมันนะ
ทำตัวผู้นะครับจะเน้น
ทำสัญลักษณ์ไว้
แล้วทำไหม
เขาทำ
กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ที่ทำอยู่
ประมาณตอนนี้ได้3จุดนี้200 กว่าตัวแล้วค่ะ
อ๋อเหรอที่ทำหมันไปแล้วนะ
ฝูงนี้120ทำไปแล้ว95ครับ
อ๋อทำตัวผู้ทำตัวเมีย
ทั้งตัวผู้ตัวเมีย
อ้าวเหรอ
จับได้ตัวไหนทับตัวนั้น
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้ว
ก็เยอะก็ไม่น่าไม่ค่อยมีลูกลิงนะ
น้อยลงนะครับ
คนอื่นให้ได้กินไหมเนี่ย
อาจารย์ลงไหม
กินค่ะคนงาน
ให้ผู้ว่าลองเลี้ยงได้ไหมครับอาจารย์ลองเลี้ยง
เดี๋ยวมันจะกลัวผมไหมเนี่ย เนี่ยหนีเลย
แบมืออย่างเดียวก็ได้ค่ะ
แบมือ
โทษครับโทษ
คนอื่นเข้าใกล้เยอะครับเดี๋ยวมันตกใจแล้ว
หนีแล้ว หนีหมดเลย
หนีแล้ว เราไปยังไง
ลิงยังเมินเลย ลิงเมิน
เกิดจากผมไม่รู้ผู้ดีเนี่ยกับกรุงเทพ
คนเยอะเกินลิงกลัว
พี่ผู้หญิง
มาแล้วมาแล้วอาจารย์มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เขามาทำอะไรกันนะครับ
เห็นคนเยอะเห็นคนเยอะมากกลัว
โยนให้ได้ไหมเนี่ยเขาจะกลัวไหม
เขาไม่
เสียของเลย
ให้
เอารับไปด้วยจริง
ระแวงระแวง
กลัว
กลัว
อย่างเงี้ยแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็ล้อมรั้วหมดเนี่ยค่ะ
อ๋อดีนะ
อันนี้คือ after
เป็นของใครอ่ะ
ก็เป็นของ
เอกชน
ใช่ค่ะ
มีจุดอื่นให้ดูอีกไหม ไปจุดที่เราทิ้งขยะ
รอบรอบนะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้คือจากภาพค่ะอันนี้คือก่อนค่ะด้านหลัง
อ๋อ
จาก 40 จุดอะค่ะด้านผู้ว่าค่ะ 40 จุดตอนนี้ไม่เหลือแล้วค่ะ
ไม่เหลือแล้ว
ทำที่ลูกออก ล้อมรอบ
อ๋อ
ค่ะที่เราทำไว้ค่ะ
อ๋อนี่ที่เอากล้องไปจ่าเขาเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่อย่างอื่นก็ไม่ได้มีนอกแล้วนะคะเราก็ตั้งทำหมดแล้วค่ะและหลังจากก็คือ before แล้วก็ after ค่ะ ในเรื่องของ ปริมาณขยะ
อ๋ออินวันนั่นเนี่ยพี่พศเนี่ย
2 ตัน
กี้ไปดูสาวเซ็นทรัลมาใช่ไหม อ๋อใช่พี่ ไม่เห็นสาวเลย เอาพี่ครับ
จะมีท่ออยู่
อ๋อ โห
ใช่ค่ะ
ยาวเลย
สิ่งที่เจอที่เราเจอก็คือระเบิดใหม่
เออ
ถมได้แบบแน่นเลยเป็น
แล้วชาวบ้านเขาชอบหรือไม่ชอบให้ทำเนี่ย เดินทางยากขึ้น นะ
แต่ก็ต้องชอบแหละค่ะเพราะว่าสภาพแวดล้อมดีขึ้นเรื่องโรคเรื่องยุงนะคะ
แล้วว่าเขาทิ้งขยะหาอะไรแจ้งเลยครับจะได้วันนี้เรามีผู้บริหารมาเยอะนะมีทั้งผู้บริหารสำนักระบายน้ำทั้งผอเขตมีฝ่ายเลขาเดี๋ยวอยากมาฟังว่าอยากจะให้ทำอะไรสาธารณสุขเป็นยังไงอยากจะให้ทำอะไรแจ้งเลยสวนสาธารณะมีไหมในพื้นที่ เครื่องออกกำลังกายเต้นแอโรบิกมีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอเชิญ สาวมอญสวยๆทุกท่านเลยช่วยให้ข้อมูลหน่อยครับ
หน้าบ้านพระโพตรงพิพิธภัณฑ์น่ะเกือบทุกวันเลยค่ะ
ตามน้ำขึ้นน้ำลง
น้ำขึ้นน้ำลงค่ะ
ได้ครับ
จ้ะ
เอาอย่างอื่นมีอะไรไหมจ๊ะ
เอาอย่างอื่นเอา
ชา ประธานชุมชนบางกะดีหมู่ 9นะครับ ขอเอาเรื่องที่ชาวบ้าน ได้ฝากผมมานะครับ เหมือนกับที่ท่านประธานหมู่ 8คุณอนันต์เลี้ยงบำรุง ได้บอกผมว่า ถนนของหมู่ 8อันนี้ก็ ฝากทางเขตและท่านผู้ว่าด้วยนะครับ แล้วเรื่อง ผมขอเสริมต่อหน่อยละกันที่ชาวบ้านฝากผมมานะครับ เรื่องสายโทรศัพท์ สายสื่อสารนะครับ2 หมู่หมู่ 8หมู่ 9ใช้เวลามานานแล้วเกะกะมาก ทำไมที่เราจะมีคนงานประจำกวาดเนี่ยกลับมาเหมือนเก่า ตอนนี้เอาที่ชาวบ้านเขาฝากผมมาแค่นี้นะครับ แล้วก็อีกสักหน่อยแล้วกัน จัดการผมด้วยแล้วกันเพราะชาวบ้านที่เดือดร้อน อันนี้ของหมู่ 9และหมู่ 2ที่ เชื่อมติดต่อกันนะครับ อันนี้ฝากท่านผอ.โดยตรงและท่านผู้ว่าเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคือสายสื่อ
มีตัวหนึ่งตัวก็ขาด ตูน
ไหวปะ ไม่มาแล้ว
ชุมชนค่ะ น่าจะเป็น20 แต้มค่ะต่อ
อุ้ยไม่ต้องถึงหรอก
150
แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่เอามา แต่ว่าเราเดี๋ยวผมจะทำเป็นลักษณะเป็น ตัว L
ผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือทั้งสิ้น 1,862 1,868 คนนะคะ จาก 20 ชุมชน